มื้อนี้พ่อใหญ่หมูอ้วนเลาพาลูกเลาไปวัด เพิ่นก็นั่งเซยกันเด้ทั้งแม่ทั้งลูกอะ มีโกกับนีนามักหลายนั่งรถนะ ออกไปข้างนอกขอให้ได้ออกไป นั่งรถก็เอานะ เบิ่งเพิ่นเอาน้ำลูบหัวลูกเพิ่น น้ำสะอาด น้ำจากวัดนะ ให้เซาเซาเด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่า ไหว้พระตรงนี้มาไหว้ประจำ มาไหว้ประจำวัดนี่ ปีใหม่คนหลายหลาย ขอพรให้นางเซาตาบวมตาแดง เบิ่งเพิ่นยกมือไหว้ มือหนึ่งเพิ่นถือโทรศัพท์นะ มือหนึ่งเพิ่นยกมือไหว้ เซาเด้อ ให้เซาเด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่า เบิ่งเพิ่นลูบหัวลูกเพิ่น เพิ่นนั่นพาลูกเพิ่นไปขอพร ก็เป็นตาได้โตนนางเด้ นางก็เป็นโดนแล้ว ไปเที่ยวกันบ่สำบาย ก็พากันไปเที่ยวนะ สิไปเที่ยวอีกก็ไปบ่ได้เด้ เพราะว่านางบ่สำบายเนาะ ไปไสมาไสก็ยากนะ เหลือโตนเพิ่น